สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันอังคารที่ 19 กันยายน 2566 ครับ 9:40 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ วันนี้ก็อยากจะมานำเสนอ สิ่งที่ท่านนายกได้เดินทางไปประชุมอาเซียนญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ 15 ถึง 19 นะครับภารกิจของท่าน แน่นเอียดเลย และท่านก็เพิ่งกลับมา ถึงเมืองไทยเมื่อคืนนี้นะครับเดินทางออกจากญี่ปุ่น เมื่อคืนนี้ก็ตอนนี้ก็คงถึงเมืองไทยแล้ว สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ ทาง ท่านธีรัตน์รัตนเสวีอดีต โฆษกรัฐบาลสมัย รัฐบาลยิ่งลักษณ์ตอนนี้เป็นผู้จัดรายการที่ voice tv นะครับ ท่านก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 16 ธันวานะครับบอกว่า คุณชัยรัตน์ถมยาซึ่ง ทำงานอยู่ที่NHK ภาคภาษาไทย ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ได้สัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ NHK World ภาคภาษาไทยสัมภาษณ์พิเศษนะครับเราก็อยากจะ พาแฟนรายการไปติดตามชมกันนะครับ ซึ่งนี่ฮะ นี่เป็น NHK World Japan ภาคภาษาไทยนะครับนายกรัฐมนตรี เปิดใจมั่นใจนักลงทุนญี่ปุ่นอย่างลงทุน อย่างมั่นใจลงทุนในประเทศไทยนะครับ เราไปติดตามฟังการให้สัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐากับคุณชัยรัตน์ถมยาจาก NHK World Japan กันครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ท่านนายก เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าท่านนายกเป็นเซลแมนเบอร์หนึ่งของเมืองไทยและดูเหมือนว่าภารกิจหลักที่มาญี่ปุ่นในครั้งนี้เนี่ยก็คือการมาชวนนักลงทุนญี่ปุ่นไปลงทุนในประเทศไทย ได้พบกับตัวแทนนักธุรกิจญี่ปุ่นไปแล้วตอนนี้มีใครสนใจที่อยากจะไปลงทุนหรือว่าไปตั้งสำนักงานระดับภูมิภาคในไทยบ้างไหมครับ
ครับ ครับขออนุญาตขยายความเป็นเซลแมนเบอร์หนึ่งก่อนแล้วกันไม่ได้เคลมเป็นเซลแมนที่เก่งที่สุดแต่หมายความว่าในฐานะผู้นำประเทศเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะเป็น แสดงเจตจำนงชัดเจนนะครับว่า ประเทศไทยเปิดแล้วสำหรับการทำธุรกิจนะครับ เดินทางไปตั้งแต่ UNGA มาตั้งแต่ เอเปกมาแล้วก็ไปประเทศไป bilateral มากับหลายๆประเทศเนี่ย แน่นอนครับเรื่องที่อยู่ สำคัญที่สุดที่เราคุยตลอดเวลาคือเรื่องเจรจาการค้า เจรจาให้มีการลงทุนเกิดขึ้นนะครับที่ไปที่Belt and Road Initiative ที่ปักกิ่งมาก็เหมือนกันแต่มาญี่ปุ่นคราวนี้เนี่ยเริ่มต้นเมื่อวานนี้เป็นวันแรกเนี่ยก็เจอ กับทางรัฐมนตรีเมติใช่ไหมครับรัฐมนตรีพาณิชย์เขาที่เขาเพิ่งรับตำแหน่งเป็นวันแรกเลยก็เจรจายืนยันเจตจำนงเดิมว่าเรา welcome แล้วก็ยินดีให้การสนับสนุนนักลงทุนจากญี่ปุ่นเพราะว่าในถือนะเป็นนักลงทุนเบอร์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตลอดเวลา 60 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อด้วยธนาคาร มิตซูบิชิแบงก์
ครับ
ซึ่งมีเครือข่ายของนักลงทุนนักอุตสาหกรรมญี่ปุ่นเยอะแยะทุกท่านก็ยังยืนยันว่าประเทศไทยยังเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดอยู่นะครับเราก็ตามด้วยบริษัทมิตซุย
ฮะ ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะทำเรื่อง gas
ครับ
exploration แล้วก็ทำเรื่องของ aviation fuel ด้วยเหมือนกันที่จะเอา cooking oil use cooking oil มาแล้วก็ทำจากเอทานอลจากอ้อยด้วย
อืม
นะครับก็พยายามที่จะลงมาลงทุนตรงนี้ก็อยากให้มาลงทุนแล้วมิตซุยที่เราพูดถึงครับเขาลงทุนในบริษัทย่อยๆเต็มไปหมด
อืม
นะครับหลายสิบบริษัทเลยที่เมืองไทย
ฮะ
นะครับโดยเป็น investor รายใหญ่
อืม
นะครับแต่ว่า ช่วงบ่ายก็เป็นช่วงที่เราผมพบปะกับนักลงทุนที่เกี่ยวทางด้านยานยนต์ทั้งหมด
ครับ
นะครับจะเป็นมาสด้ามิตซูบิชิฮอนด้าโตโยต้าอีซูซุซูซูกินิสสัน ทั้งหมดนี้นะครับหลายๆบริษัทเองก็ชัดเจนครับว่ายัง commit สู่ประเทศไทยอยู่
อืม
แล้วก็ยังจะอยากจะมาลงทุนอยู่
อืม
นะครับอย่างเช่นบริษัทอย่างฮอนด้าลงทุน 50,000 ล้าน
ครับ
ใช่ไหมครับมีหลายบริษัทก็จะลงทุนสมัยก่อนลงทุนแค่ 20,000 ล้านภายใน5 ปีตอนนี้ลงทุน 30,000 กว่าล้านยิ่งเยอะเยอะขึ้นไปอีก
อืม
แต่หน้าที่ของผมคือเขาก็มี concern หลายๆเรื่องหรือมีความอาจจะ
อืม
เข้าใจผิดในข้อมูลหลายๆอัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกลงทุนด้าน EV เนี่ยมีหลายบริษัทก็บอกเอ๊ะเรื่องของ infrastructure เรื่องของ charging station เป็นยังไงบ้างอย่างเช่น Isuzu เรื่องของกระบะเนี่ยซึ่งรถกระบะเนี่ยเป็นหนึ่งใน way of life ของคนไทยคนไทยซื้อกระบะปีนึงหลายแสนคัน
ครับ อืม
แต่ว่าไม่คนต่างจังหวัดก็จะเยอะเขาก็มีความ concern ว่า เอ๊ะมันมีที่ชาร์จหรือเปล่า
ครับ
ผมก็ reassure เข้าไปไม่ต้องห่วงในตรงนี้เยอะมาก
อืมฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการผลิตรถกระบะเนี่ยเขาก็จะกลับพิจารณาใหม่เร่งการลงทุนเข้ามาอีก
อืม ครับ
จะเข้ามาสร้างโรงงาน EV ไม่ใช่แค่สันดาปอย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่แค่ไอซ์ตอนนี้ก็ดูเรื่อง EV ด้วยนะครับทุกคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการลงทุนประเทศไทย
ครับ ครับแต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นๆไหมครับอย่างเช่นนักลงทุนมักจะกังวลเรื่องสถานการณ์ความมั่นคงทางการเมือง
นะครับ อ๋อไม่มีแล้วครับตอนนี้ไม่มีใครถามถึงตรงนี้เลย
นะฮะ ไม่มีเลย
แล้วญี่ปุ่นเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยู่กับ การเมืองไทยมา60 ปีแล้ว
ครับ
เขารู้ว่าบางช่วงก็เปราะบาง
อืม
บางช่วงก็แข็งแกร่งแต่ยังไงก็ตามทีเรายังยึดมั่นอยู่กับการปกครองระบอบประชาธิปไตย นะครับแล้วเราก็มีความเชื่อมั่นในความสงบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า over time เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ในการที่เขาจะมาตัดสินใจลงทุนไม่มีแม้แต่รายเดียวที่แสดงความกังวลเรื่องนี้
อืม
นะครับไม่มีเลย
ฮะ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งระยะหลังนี้รัฐบาลนี้เราเป็นรัฐบาลที่ความสำคัญกับเรื่องของการลงทุนเรื่องของภาคธุรกิจ very business friendly เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เขามั่นใจอย่างมากนะครับ
ครับ มันมีข่าวออกมาช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะฮะว่าผลการสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ได้ออกมาแล้วแล้วก็มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็ญี่ปุ่นเป็นคนที่สำรวจเส้นทางนี้ทีนี้มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับในการที่
ครับ ก็เดี๋ยวต้องมานั่งดูในแง่ของแผนการลงทุนทั้งหมด
จะเริ่มโครงการ อืม
ของประเทศโดยองค์รวมทั้งหมดนะครับแน่นอนครับจากเหนือไป จากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ย เป็นเส้นยุทธศาสตร์สำคัญไม่ว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าเรื่องของการโลจิสติกในการขนส่งสินค้าไปสู่ลาวแล้วก็ผ่านไปทางจีนซึ่งตอนหลังมีความต้องการของสินค้าของเราเยอะมาก นะครับ
แล้วญี่ปุ่นเขาพร้อมที่จะลงทุน
ผมมั่นใจว่าเขาพร้อมครับพร้อมครับวันนี้ยังไม่ได้เจอ ผู้ที่จะลงทุน
ครับ
นะครับแต่ว่าเท่าที่ได้ฟังข้อมูลก่อนที่จะมาเนี่ยเขามีความพร้อม แล้วก็มั่นใจว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ครับเดี๋ยวเราต้องมานั่งพูดคุยกันว่ายังไงนะครับ
หนึ่งในนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลที่ตอนนี้กำลังมีการส่งเสริมก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในมหาอำนาจในซอฟต์พาวเวอร์นะมีอนิเมะมีมังงะมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยท่านนายกได้มีการพูดคุยถึงเรื่องของความร่วมมือในการที่จะโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์นี้กับญี่ปุ่น
ยังครับบ่ายนี้
บ่ายนี้
จะไปดูทุกๆอย่างเลยครับเรื่องทุกๆอย่างเลยนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยกันแล้วก็จริงๆแล้วนี่ผมมาก่อนล่วงหน้า2
ครับ
วัน
ครับ
นะครับงานจริงๆเริ่มคืนนี้ที่จะพบปะกับทางด้านผู้นำทางด้านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นจะ เลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงอาหารเย็นคืนนี้
ครับ
ก็คงมีการพูดคุยกันต่อไปนะครับ
เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้มีคนไทยจำนวนมากนะครับที่เข้ามาแล้วก็ทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นนักเขียนมังงะก็ตามหรือว่าเป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีโครงการอะไรที่จะส่งเสริมผู้ที่มีศักยภาพตรงนี้
ผมว่าเราก็อยากจะเรียนรู้นะครับว่า ecosystem ของ สภาพแวดล้อมที่มีความสร้างสรรค์เนี่ยทำยังไงเพื่อให้คนที่มี talent ทางด้านนี้เนี่ยอยากที่อยู่ที่นี่ เราเองเราไม่อยากเสีย talent ให้กับทางนี้เราอยากจะจริงๆแล้วเนี่ย import เขากลับไปอยู่ที่เมืองไทยมากกว่านะครับหน้าที่รัฐบาลคือต้องให้ความมั่นใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาล ให้การสนับสนุนเรื่องเหล่านี้นะครับ
ตอนนี้ญี่ปุ่นก็ประสบปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการนำแรงงานต่างชาติเข้ามาเนี่ยตรงนี้ในอนาคตก็คือมันอาจจะเป็นโอกาสของคนไทยที่ได้เข้ามาในการที่จะทำงานในประเทศญี่ปุ่นนี้มีการพูดถึงตรงนี้กันอย่างไรบ้างไหม
เราเองเราก็ขาดแคลนนะครับเราเองเราว่ายังแรงงานที่เกี่ยวกับทางด้านพวก high tech high profit industry ที่เราจะพยายาม move from middle income trap เนี่ยขึ้นไปสู่ high level เนี่ยผมว่าเราเองเราก็ขาดแคลนแรงงานตรงนี้นะครับเราก็ทุกครั้งที่มีการเจรจากันทางด้านการค้าเนี่ยกับบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ย ผมเองไม่ใช่เน้นแต่แค่เม็ดเงินมาลงทุน หรือ supply chain ที่ตามมา มันต้องมี people to people exchange ด้วยเหมือนกันนะครับเราก็ทาง BOI เองก็มี มาตรการทางด้านภาษีที่สนับสนุนว่าถ้าเขามาตั้ง training center ที่นี่ ที่นี่หมายถึงว่าที่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้ incentive บางอย่างไปเพราะเราต้องการครับเราผลิต engineer ไม่พอ นะครับแรงงานคุณภาพของเราเนี่ยมีไม่พอจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาผม ไป เชื้อเชิญให้นักลงทุนมาเนี่ยเราเองเราก็ไม่ได้ปิดบังตรงนี้
ครับ
นะครับเราก็ยอมรับนะครับแต่เขาเองเขาก็ มีความประสงค์ที่จะมาลงทุนแล้วก็ต้องพัฒนาตรงนี้ไปด้วยกัน
ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าญี่ปุ่นเนี่ยไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นท่านนายกมาโน้มน้าว นักธุรกิจญี่ปุ่นอย่างไรที่จะให้ประเทศไทยกลายเป็นแหล่งดูดการลงทุน
ไม่หรอกครับประเทศอาเซียนก็เป็นเพื่อนบ้านของเราแต่ละประเทศเองก็มีจุดแข็งแตกต่างกันไป นะครับเราเองเราก็มั่นใจว่า เราเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญเหมือนเดิมในสายตานักลงทุนญี่ปุ่น นะครับแต่เพราะว่าปัจจุบันที่ขอบเขตในเรื่องของ supply chain มันก็กว้างขวางขึ้นไปเยอะ
ครับ
เรามั่นใจว่าประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดภูมิศาสตร์ที่สำคัญแล้วได้เปรียบเรามีท่าเรือน้ำลึกเรามีระบบโลจิสติกส์ที่ดีนะครับเรามี ไลฟ์สไตล์ที่เหมาะสมที่จะให้นักลงทุนเข้ามาแล้วมาใช้ชีวิตอยู่มาใช้ชีวิตทำงานได้อย่างดีเรามีมาตรการภาษีที่เหมาะสมด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ นักลงทุนญี่ปุ่นลงทุนที่ต่างประเทศในอาเซียนมากๆก็เป็นเรื่องของการต่อจิ๊กซอว์ทางด้านโลจิสติกส์ทั้งหมด นะครับตรงนี้เราก็มั่นใจว่ายังไงก็ยังเป็นนักลงทุน ในประเทศอาเซียนญี่ปุ่นลงทุนที่ประเทศไทยมากสุด
ครับ ในการประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโกที่ผ่านมาท่านนายกก็ได้เจอ ท่านนายกคิชิดะ นะฮะแล้วก็ท่านนายกคิชิดะปีนี้ญี่ปุ่นเป็นประธาน
ครับ
G7 ด้วยก็เดินทางไปหลายประเทศทีเดียวไปขอความร่วมมือว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของยูเครนหรือว่าเรื่องของขีปนาวุธเกาหลีเหนือท่านคิชิดะมีได้ฝากขอร้องอะไรทางไทยเป็นพิเศษในเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ ครับ ยังครับได้มีการแค่ mention นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับว่าเรื่องของพม่าเนี่ยว่า
อืม
role ของเราคืออะไรนะครับ
อืม อืม
เราชัดเจนครับเราต้องให้ humanitarian assistance นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ทราบดีอยู่ว่าปัญหามันถูกยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราเองเรา มีพรมแดนที่ติดกับพม่า 2,000 กิโล นะครับเราก็ประเทศพม่าเองก็เป็นหนึ่งใน member ของอาเซียนด้วยนะครับมีประชากรประมาณ70 ล้านคน ซึ่งก็ถือว่ามีอยู่เยอะอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของ humanitarian เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราต้องให้การสนับสนุนนี้อย่างดีที่สุด
ท่านนายกบอกว่าท่านนายกจะยึดตามฉันทามติ5ข้อของอาเซียนแต่ว่าดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่าทีของไทยเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะกดดันให้ทางพม่าเนี่ยนะฮะคือทำตามฉันทามติ5ข้อท่านนายกก็จะมีนโยบายอะไรที่มันแตกต่างจากที่ผ่านมาไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอน ผมว่าเราต้องเริ่มต้นจากการที่อย่าไปใช้คำว่ากดดัน
อืม
นะครับผมว่าเราต้องตั้งคณะทำงานขึ้นมา
ครับ
ซึ่งท่านรองนายกปานปรีเพิ่งไปเจอกันมาเมื่อ10 วันที่แล้วเนี่ย เรามีข้อตกลงชัดเจนว่าเราจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อศึกษาเรื่อง humanitarian assistance นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นะครับในการที่เริ่มมีการพูดคุยกัน
อืม ครับ
แล้วก็พูดคุยกันเรื่อง Five Point Consensus Plan ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะจริงๆแล้วทั้งอาเซียนเองเนี่ยก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะ take leading role ตรงนี้เพราะว่าเรื่องของ ภูมิศาสตร์เรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่เราเป็น เพื่อนบ้านเป็นมี borderline ที่ชัดเจนนะครับ
ที่ผ่านมาดูเหมือนว่านโยบายต่างประเทศของไทยเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก ในเวทีต่างประเทศเนี่ยท่านคิดว่าเราจะกลับไปตรงนั้นได้อย่างไรครับ ในการแสดงท่าทีที่มันชัดเจน
ไม่แน่ใจว่าใช้คำนั้นถูกต้องหรือเปล่าว่าโดดเด่นหรือไม่โดดเด่นเอาเป็นว่านั่นนโยบายทางด้านการต่างประเทศของประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับซึ่งท่านก็เห็นได้ว่าได้จากในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาผมได้พบปะกับผู้นำอาเซียนทุกคนนะครับคราวนี้ก็จะกระชับสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีก นะครับเรื่องเชื้อเชิญเรื่องการลงทุนและอีกเรื่องนึงซึ่งเราไม่ได้ทำเท่าที่เราควรจะทำคือเรื่องของ FTA นะครับที่มาเจรจากันที่ญี่ปุ่นนี่ก็ทุก บริษัทผลิตรถยนต์ของญี่ปุ่นก็เน้นย้ำว่า ประเทศไทยเป็นฐานผลิตขายในประเทศเรา 20-30% นั่นเองอีก2 ใน 3เนี่ยส่วนมากส่งไปขายต่างประเทศเพราะฉะนั้นในเรื่องการสัญญาเรื่องการเจรจาทางด้านสนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งกับอังกฤษ กับ UK แล้วก็กับ EU มีความสำคัญมาก ทางผมเองโดยทางท่านรองนายกรัฐมนตรีกับทางท่านผู้แทนการค้าหม่อมหลวงชิโยที่ทั้งสองท่านเองก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะเร่งเจรจาตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นซึ่งเราก็มีการ สื่อสารผ่านไปทางนักลงทุนญี่ปุ่นแล้วซึ่งทุกท่านก็ happy ตรงนี้มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราอย่าไปพูดว่า เรื่องเดิมเป็นยังไงดีกว่าเรา focus on อนาคตดีกว่าแล้วก็เดินหน้าต่อไป ให้มันรวดเร็วให้มันสำเร็จผลดีกว่านะครับ
อาเซียนญี่ปุ่นครบ 50 ปีในปีนี้ท่านเดินทางมาก็เพราะว่าได้เหตุผลนี้ด้วยใช่ไหมฮะทีนี้
ครับ ครับ
ท่านคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นบทบาทของญี่ปุ่นต่ออาเซียนเนี่ยที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีอยู่แล้วแต่ว่า มันควรจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปมากกว่านี้ไหมครับเพราะว่าสถานการณ์โลกก็เปลี่ยนแปลงไปควรจะเป็นอย่างไรในอนาคตเนี่ย
ผมว่า ประเทศอาเซียนยังไงก็ยังเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญที่สุดจุดมุ่งหมายหนึ่งของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเองนะครับเรื่องญี่ปุ่นเองลงทุนในประเทศไทยนี่มหาศาล นะครับแล้วก็เรื่องของภูมิศาสตร์เราอยู่รอบข้างญี่ปุ่นหมดเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหา geopolitics ที่เกิดขึ้นในเวทีโลกไม่ว่าเป็นปัญหา South China Sea ปัญหาที่ประเทศพม่าเองก็ตามทีเนี่ยแน่นอนครับญี่ปุ่นในฐานะมหาอำนาจ แล้วก็เป็นคู่ค้าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นมิตรก่อประเทศอาเซียนมาโดยตลอด เราต้องมีการพูดพบปะพูดคุยกันบ่อยขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อแนะนำอะไรทาง อาเซียนเองก็ยินดีที่รับไปพิจารณา
ครับขอบคุณมากครับท่านนายกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับนั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับกับคุณชัยรัตน์ถมยา ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ที่ NHK ภาคภาษาไทยนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ตรงนี้ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับเพื่อแฟนรายการจะได้ ไปติดตามชมในข่าวอื่นๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้ได้อัปโหลดเมื่อวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 ครับเวลา 18:18 น.นะครับ ขอบคุณ NHK World Japan ขอบคุณ ท่านธีรัตน์ แล้วก็ขอบคุณคุณชัยรัตน์ถมยาแล้วก็ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐานะครับที่ทุ่มเท ทำงานอย่างเต็มที่ให้กับประเทศไทยและพี่น้องคนไทยทุกคนครับ รัฐบาลเศรษฐารัฐบาลเพื่อไทย ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับสวัสดีครับ